สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีทั่วโลกค่ะ เพราะวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแห่งปี คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมถุนในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในปีพศอะไรก็ตามคศพศอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงให้ท่านจำไว้ว่าท่านเกิดราศีเมถุนนี้ หมายถึงท่านเกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่ทารอตและไพ่เลอนามองนี้นะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ ตรวจดวงชะตาตามราศีนี้ จะยึดมั่นในวันที่เกิดและเดือนที่เกิดนะคะ ไม่ได้ยึดเกี่ยวกับลัคนาดวงดาวหรือเวลาตกฟากนะคะ ท่านไม่ต้องมาถามแม่หมอว่าท่านเกิดลัคนาอะไรตกฟากเวลาจำเวลาตกฟากไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่หมอไม่ได้เอาลัคนาดวงดาวเวลาตกฟากมาตรวจนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เดือนสุดท้ายแห่งปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ดวงชะตาท่านเป็นอย่างไร โดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงที่กำหนดเอาไว้แล้วช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านที่เกิดราศีเมถุนดวงชะตาเขาแนะนำท่านว่า เดือนนี้ขอให้ท่านอย่าได้ประมาทในการดำเนินวิถีชีวิต อย่าล้อเล่นกับโชคชะตานะคะ ทำอะไรก็ให้รอบคอบให้เป็นเหตุเป็นผลให้ใจเย็นๆ ให้หนักแน่นเข้าไว้ อย่าได้โว่วาม อย่าได้อารมณ์เสีย อย่าได้หัวร้อนนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังเน้นให้มันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญกุศลทำบุญทำทานด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่ง ซึ่งดวงชะตาของเรามันติดขัดมันอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ใจเย็นๆนะคะ ให้ใจเย็นๆและอย่าได้ประมาทจะเป็นด้านอะไรก็แล้วแต่จะเป็นด้านการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ต้องไปชะล่าใจอย่าได้ประมาทนะคะ อันนี้โดยภาพรวมเจ้าชะตาที่เขากำหนดไว้ แต่ที่นี้ เรามาเจาะโดยตรงทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานท่านที่เกิดในราศีเมถุนนั่นก็คือ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่ง ดวงการงานของท่านมันสะดุด มันสะดุดมันติดขัดมันขัดสนนะคะ มันติดขัดมันขัดสน อาจจะเนื่องมาจากหนึ่งละ ท่านอาจจะมีปัญหากับบริวารในงาน หรือมีปัญหากับ กับหัวหน้างาน หรือมีปัญหากับหน่วยงาน หรือมีปัญหากับสิ่งแวดล้อมในงาน คือมันจะมีช่วงหนึ่ง การงานมันจะสะดุดอยู่นะคะ ท่านก็เลยรู้สึกว่ามันเกิดความตึงเครียดนะคะ ตึงเครียดหาทางออกไม่ได้อะไรอย่างนี้ บางคนก็ทำงานดีๆอยู่ดีๆ หัวหน้างานหรือว่าเจ้าของงาน ก็อาจจะบอกให้ท่านหยุดสักระยะหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หยุดเพื่อปรับปรุงหรือว่าหยุดเพื่ออะไรก็ได้ หรือว่ามีเกณฑ์ว่าได้โยกท่านไปอยู่จุดในจุดหนึ่งทำให้ท่านนี้ตึงเครียดนะคะ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ความติดขัดความสะดุดนี้ มันจะเกิดขึ้นแค่ช่วงใดช่วงหนึ่ง แค่เพียงเล็กน้อย นะคะ จากนั้นมันก็จะดี ต่อไปเรามาดู เรื่องแห่งการเงิน ถึงแม้ว่าท่านมีปัญหาในด้านการงานมันสะดุดนิดหนึ่ง แต่ท่านก็ยังโชคดีในเรื่องแห่งการเงินการทองอยู่ เพราะว่า ฐานะการเงินของท่านยังยังอยู่ในเกณฑ์ดีหมายความว่า ท่านยังมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมอยู่ ดังนั้นถึงแม้ว่าการงานมันจะสะดุดมันยังไม่ได้สร้างเงินตามที่ท่านคาดหวังอยากให้เป็น แต่ว่าการเงินของท่านมันก็ยังโอเคดีอยู่นะคะ มันก็ยังไม่ได้สะดุดเหมือนการงานนะคะ การเงินดีนะคะ บางคนไม่ได้ทำงานทำการช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านก็ยังจะโชคดีในเรื่องแห่งการเงินนะคะ ก็จะมีคนนั่นคนนี้มาดูแลมาอุปถัมภ์ค้ำจุนด้านด้านการเงินให้กับท่านได้อยู่ดีกินดี มาช่วยเหลือด้านการเงินหรือบางท่านเดือนสุดท้ายแห่งปีส่งท้ายปีเก่า ท่านที่มีอายุมากคนชราอะไรอย่างนี้ ท่านก็จะมีลูกหลานมีความกตัญญูมาแสดงความกตัญญู มาให้ของขวัญวันส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ให้กับท่านให้ อุปถัมภ์การเงินการทองให้กับปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเพื่อสนองถึงบุญคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็โชคดี ในการเงินในการงานตรงจุดที่ว่าสิ้นปีท่านก็จะได้รับเงินเงินโบนัสเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินช่วงนี้ดีท่านได้ยิ้มในด้านการเงินอยู่ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักท่านที่เกิดราศีเมถุน ความรักมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่แม่หมอจะแยก ความรักออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แม่หมอมา พูดถึงความรักคนโสดก่อน คนโสดที่ยังโสดอยู่ คนโสดที่ยังอยู่บนคานทองอยู่นะคะ คนโสดที่ยังไม่มีใครมารักมาชอบหลายเดือน หลายเดือนแล้ว พอมาสู่เดือนธันวานี้ มันเหมือนว่าบุญหนุนนำมันเหมือนฟ้าเปิดทางมันเป็นจังหวะดวงของท่านที่มันเปิดทาง ให้กับท่าน หมุนเวียนมาสู่ความเป็นโชคเป็นลาภแห่งความรัก กามเทพรีบตื่นขึ้นนอนเตรียมเตรียมสอนแล้วที่จะมาแผงปักอกปักใจท่านนะคะ ดังนั้นคนโสดที่อยู่บนคานทองรีบลงมาเลยนะคะ ลงมารับความเป็นโชคเป็นลาภแห่งความรักนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะมีคนมาขายขนมจีบมากมายเลยนะคะ ลงมาจากคานทอง แล้วมาแต่งตัวสวยสดงดงามเข้าไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ ท่านจะมีเสน่หามีเมตตามหานิยมยิ่งนักนะคะ ท่านชายก็ มีเมตตามหานิยมหล่อเหลา เนื้อหอมมากๆเลยนะคะช่วงเดือนนี้ เพราะฉะนั้น คนโสดในช่วงเดือนนี้ ท่านก็จะได้เจอความรักที่ดีเป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่รักจริงหวังแต่งนะคะ หากแม้น ผ่านมาท่านโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาหงอย มาเดือนนี้ไม่เหงาหงอยไม่โดดเดี่ยวแล้วมีตัวเลือกมากมายให้ท่านเลือกบางคนก็เลือกไม่ถูกเลยซ้ำว่า จะเลือกรักไหนดี เพราะรักแต่ละความรักที่เข้ามาโปรไฟล์ดีทุกอย่างเลย เลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ถูกนะคะ บางคนก็รักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ หากท่านใดต้องการที่อยากจะมีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปธรรม อ่าก็สามารถที่จะตัดสินใจลงเอยได้นะคะเป็นช่วงที่ ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆในความรักเป็นช่วงที่ท่านได้สดชื่นนะคะสดชื่นเป็นปลื้มปิติมากๆในด้านแห่งความรักนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามดังนั้นท่านที่เกิดราศีเมถุนในช่วง คนโสดนะคะคนโสดที่เกิดราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านนี้เตรียมตัวแต่งตัวสวยสดงดงามทำบุญทำทานเอาไว้เพื่อต้อนรับบุญกุศลที่จะเปิดทางให้ท่านได้มีคู่ผัวตัวเมียกันนะคะและได้ความรักที่แท้จริงนะคะช่วงนี้ได้พบเจอคู่แท้คู่ชีวิตตัวจริงนะคะ โอเคสำหรับคนโสดขอแสดงความยินดีด้วย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านก็จะมีคู่ที่ดีนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ หรือเป็นครอบครัวแล้ว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ยังไม่อบอุ่นกลมเกลียวเท่าที่ควรนะคะ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ดูมันยัง จืดชืดเย็นชา ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะคงเนื่องมาจาก ท่านครองคู่ครองเรือนกันมาเนิ่นนาน อยู่กันมาเนิ่นนานหลายปีดังนั้นความรักความผูกสัมพันธ์ ก็อาจจะยังรักกันเป็นแบบเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่ก็ยังพยายามสร้างสรรค์การพัฒนาครอบครัวไปด้วยกันให้มันลงเอยได้ดีอยู่ แต่ถ้าว่า มันไม่สวีทหวานกันนะคะช่วงนี้ ที่แม่หมอบอกว่าท่านที่เกิดราศีเมถุน อ่ามันก็จะมีเรื่องสะดุดสะดุดอยู่สองเรื่อง นั่นคือ สะดุดเรื่องการงานเกิดขึ้นสะดุดในช่วงใดช่วงหนึ่งเพียงเล็กน้อย แล้วก็จะมาสะดุดเรื่องที่สองคือด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ นั่นก็คือคนที่มีคู่รู้สึกว่าจะคิดมากจะเครียดอยู่เหมือนกัน เพราะดูคู่ครองของตัวเองนี้ไม่ใส่ใจไม่ใยดีกับตัวเราเลย จืดชืดเย็นชาดูแล้วเหมือนไม่เห็นคุณค่าคุณงามความดีของเรา อ่า ไม่ไม่เห็นคุณค่า ไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างนี้ และที่อาการมันเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรหรอก เพียงแต่ว่า มันอยู่กันมาเนิ่นนานก็เลยรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นเพื่อน แต่รักด้วยความมั่นคงจริงจังรักกันหวังที่จะครองเรือนกันตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์นั่นแหละ นะคะเมื่อท่านรู้ท่านก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุน เดือนธันวาคมนี้ท่านก็ไม่มีเคราะห์อะไรนะคะ แต่ถ้าว่าเดือนนี้ ท่านอาจจะอาจจะมีเกณฑ์ว่า ได้เดินทางไปนั่นไปนี่มานี่มานั่น ถึงแม้ว่ามันไม่มีข้อแต่ว่า เมื่อบางท่านได้เดินทางไปนั่นมานี่บางทีมันอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรต่างๆนี้เพราะว่าเราไปนั่นมานี่ไม่ได้อยู่กับที่มันอาจจะ เมื่อยมันอาจจะเหนื่อยล้านี่นี่ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อหรอกแต่ว่ามันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็มา มาประคบประหงมมาดูแลมันก็หายได้นะคะ ทีนี้ เรามาดู มีมีที่แม่หมอบอกว่าช่วงที่มันสะดุดติดขัด มันมันจะเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะ คือช่วงระหว่างอ่าช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลัง ตั้งแต่ ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอาจจะยังไม่มีสถานการณ์ที่ว่าสะดุด แต่พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ มันมันจะเห็น อ่าจะเห็นว่ามันสะดุดทั้งการงานและความรักกับคนที่มีคู่นะคะ แต่แล้วสุดท้ายสุดเล็กน้อยแล้วมันก็ไม่มีอะไรสะดุดอีก สุดท้ายแล้ว ท่านก็จะโชคดีในเดือนธันวาคมก็ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาปัญหาต่างๆที่มันเข้ามามันก็สุดท้ายเราก็จะแก้ไขได้ เราก็ปล่อยไปให้กาลเวลามันผ่านไปปัญหาต่างๆก็จะหมดไปตามกาลเวลานะคะ โอเค สำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุน แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ หากแม้นว่าใครต้องการที่จะมาตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราแล้วมันจะแม่นยำฉบังยิ่งนัก ขอท่านมาดูกับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ หรือหากแม้นว่าท่าน ไม่สะดวกมาเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะดูทางออนไลน์เราก็ได้เปิดกล้องวิดีโอท่านก็สามารถที่จะมี sixth sense มีญาณสัมผัสพิเศษเลือกได้ไพ่ใบที่เป็นจริงได้นะคะแล้วก็ความแม่นยำก็เกิดขึ้นจริงได้นะคะ หรือหากใครไม่ต้องการมาดูกับแม่หมอที่บ้าน ไม่อยากจะดูทางออนไลน์เพราะว่ามันต้องเสียค่าครู บางท่านอยากจะดูฟรี อยากจะดูฟรีก็ดูได้นะคะขอเพียงให้ท่านนี้ เมื่อเข้ามารับชมรับฟังแล้วช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะมาเป็น เอฟ ซี ประจำกับแม่หมอ เมื่อกด subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอดีแล้ว หากท่านอยากให้แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาท่านในเรื่องอะไร ขอให้ท่านนี้ เขียนถามแม่หมอมาหนึ่งคำถาม อยากจะถามเรื่องการงานการเงินความรักหรือดวงชะตาในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถามมาได้หนึ่งคำถาม แล้วให้หมายความว่า ให้ท่านบอกแม่หมอว่า ท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไรแล้วให้ตั้งคำถามนะคะ ไม่ใช่บอกแค่วันที่เดือนพศแล้วก็จบไม่ใช่อย่างนี้นะคะ บอกวันที่เดือนพศอย่างนี้แม่หมอไม่ทำนายให้นะคะ บอกวันที่เดือนพศเสร็จท่านตั้งตั้งคำถามนะคะแม่หมอซึ่งจะ ทำนายให้ และขอให้ท่านถามแม่หมอแบบตรงไปตรงมาอย่าถามเป็นภาพ อย่าถามกำกวมนะคะ เพราะถามแบบตรงไปตรงมาคำตอบมันจะได้แม่นยำนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงนี้เท่านี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในปีหน้า ปีหน้าเดือนหน้า คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไป ไปสุขสันต์หรรษาใน Happy New Year นะคะ เดือนหน้า พบกันอีกครั้งในช่วงนั้นนะคะ โอเค ก่อนจากกันแม่หมอก็ขออวยพรให้ท่านนี้ จงมีความสุขทั้งใจและกาย และพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสภาพเสียดจังไรทั้งหลายด้วยเถิด สาธุเพียงขอทุกท่านจงโชคดี แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.